อันตรายเด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดปวกเด้อนี่ เห็ดระงาก เห็นบ่นี่ มันสิอยู่นำไข่มัน นี่ เห็นบ่ อันตรายนะคะ เห็ดระงากเด้อพี่น้องนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ พิกัดของนุ้ยตอนนี้ก็คืออยู่ป่าบ้านผือเด้อค่ะ ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ มื้อนี้เข้าโคกเข้าป่าคือเก่าค่ะ เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อ จักสิหมานบ่หมานดอกพี่น้อง แล้วไปเบิ่งไปลุ้นกัน มื้อนี้เข้าคนเดียว ก็สิฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อค่ะ ป่าบ้านผือค่อนข้างใหญ่เด้อค่ะ 7,000 ไร่นะคะ แต่ว่าก็บ่ได้ออกทั่วป่า ออกเป็นโซนเป็นโซนเด้อค่ะ ไปเบิ่งไปลุ้นกันค่ะว่านุ้ยสิหมานบ่หมาน ไปจ้า อ๋อ สองดอก สองดอกคู่กัน ได้บ่ หอมเด้ โอ้ เน่า ดอกนี้คือสิบ่เอา ปิดไว้ ไข่หนึ่ง มันสิเป็นแนวไข่เด้อพี่น้อง นี่ เพราะว่าเห็ดปวกออก น้องชายนุ้ยมันได้อยู่ นุ้ยคือสิบ่ได้นำเขาดอก โอ้ย ปวก อยู่ในกอหญ้า เข้าสายๆ ก็พอมีให้เก็บอยู่เด้อพี่น้อง คือออกประหลาดแท้ดอก โอ้ ขาใหญ่ ยังแข็งอยู่เลยพี่น้อง หนอนเจาะ ก็ว่าฮอยเขาเขี่ยอีหยัง เขาเขี่ยเห็ดถ่าน พี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย เขาเขี่ยเห็ดถ่าน เอา ดอกนี้คือขึ้นจังซี่ ได้บ่ ได้คือเก่า อยู่ในพุ่มไม้ ได้คือเก่า นี่ งาม เกิดหลังหมู่ เกิดหลังหมู่ตัวนี่ อีกไข่หนึ่งพี่น้อง กำลังงามๆ เลย อันตรายเด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดปวกเด้อนี่ เห็ดระงาก เห็นบ่นี่ มันสิอยู่นำไข่มัน นี่ เห็นบ่ อันตรายนะคะ เห็ดระงากเด้อพี่น้องนี่ เห็ดเผิ้ง คือมาออกหม่องนี้วะ ออกกำลังงามๆ พ้ออีกละ เห็ดระงากเด้อพี่น้อง เห็ดระงากที่เอามาให้ดู เห็นบ่ ขาตัน นี่ ขามันสิตัน เห็นบ่ อันตราย มีถุงตีนก็จริงนะ ถ้ามันบ่เป็น ตายเลยพี่น้อง เห็นบ่ ขาหนาขาตัน เพิ่นแม่ก็ว่าเห็ดขี้ลักโลย บ่แม่นเด้อค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ล้างแล้วก็อยู่แต่สามถ้วยเด้อค่ะ ขายของหน้าปากทางค่ะ เห็ดปวกนี่ของอีกผู้หนึ่งนะคะ มีหน่อไม้ มีน้ำยานาง มีผักทุกชนิดละค่ะ อันใดมีก็เอามาขาย อันนี้บักแข้งค่ะ คลิปนี้สิจบลงส่ำนี้ละค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ